มันจะเป็นยังไงถ้าหากว่าเรานั้นสามารถเข้าไปสำรวจภายในหลุมดำได้ จะประสบกับชะตากรรมในรูปแบบใดบ้าง เชื่อว่าท่านผู้ชมอาจมีข้อสงสัย หรือมีคำตอบอยู่ภายในใจอยู่แล้ว ส่วนสมมติฐานของทางช่องเอง คิดว่าเราไม่ควรปล่อยให้ความน่าอัศจรรย์ใจของหลุมดำนั้น มาทำให้เรามองข้ามกับความเป็นจริงที่ว่าหลุมดำมันก็คือเครื่องฉีก กระชาก และบีบอัดสสารทุกสิ่งในเอกภพ หากว่าเราตกเข้าไปในหลุมดำ มันก็ไม่ต่างจากการกระโดดลงไปในเครื่องย่อยขยะรีไซเคิล จุดหมายปลายทางของเรานั้น หาใช่จักรวาลอื่นไม่ แต่หากเป็นยมโลก หรือเรียกง่ายๆว่า ร่างกายของเรานั้น ถูกฉีกจนลึกถึงระดับอะตอม ไม่สิ อาจถึงระดับแม้แต่อนุภาคก็ยังไม่เหลือ หรือคุณผู้ชมคิดว่า อาจมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญา ที่อาศัยอยู่ในมิติที่สูงกว่าสี่มิติ มารอช่วยชีวิตเราในแบบภาพยนตร์เรื่องอินเตอร์สเตลลาร์อย่างนั้นหรือ เรามาดูกันว่าสมมติฐานของนักวิทยาศาสตร์ ให้ความเห็นว่า ถ้าหากเรานั้นตกเข้าไปในหลุมดำแล้ว จะประสบกับชะตากรรมในรูปแบบใดบ้าง 1. รูปแบบกระบวนการสปาเกตตีหรือ Spaghetti Process เมื่อเราตกลงไปในหลุมดำชนิดมวลดวงดาว หรือ Stellar Black Hole ซึ่งเกิดจากดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ 3 เท่าขึ้นไป วัตถุที่อยู่ภายใต้แรงดึงดูดมหาศาล จะถูกแรงไทดัลทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่เข้าหาในทิศทางของวัตถุที่ก่อให้เกิดสนามโน้มถ่วง และผลที่เกิดจากกฎกำลังสองผกผัน ก็จะทำให้ส่วนที่ใกล้หลุมดำกว่าของวัตถุ จะถูกดึงดูดได้เร็วกว่าส่วนที่อยู่ไกลกว่า วัตถุจะถูกดึงดูดจนยืดยาวและขาดออกจากกัน กระบวนการนี้จะดำเนินไปเรื่อยๆ ไปจนถึงจุดที่วัตถุจะถูกแยกออกในระดับลึกถึงอะตอม และสุดท้ายวัตถุก็จะถูกแยกอีกจนกลายเป็นอนุภาคสตริงเล็กระดับอนุภาคพื้นฐานเลยทีเดียว ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า กระบวนการ Spaghetti Process ในขณะที่วัตถุที่ตกลงไปในหลุมดำมวลยิ่งยวดนั้นต่างออกไป วัตถุอาจจะสามารถผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์เข้าไปได้โดยไม่ทำให้กลายเป็นสปาเกตตีไปซะก่อน และลำดับต่อไปจะเป็นช่วงที่วัตถุจะตกข้ามขอบฟ้าเหตุการณ์เข้าไปคำจำกัดความขอบฟ้าเหตุการณ์ อันเป็นองค์ประกอบหนึ่งของหลุมดำ คือพื้นผิวในกาลอวกาศ ซึ่งระบุตำแหน่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ เมื่อวัตถุได้ข้ามผ่านพื้นผิวนี้ไปแล้ว มันจะไม่มีทางกลับออกมาอย่างด้านนอกได้อีก ดังนั้น อะไรก็ตามภายในพื้นผิวนี้ ผู้สังเกตภายนอกจะไม่สามารถมองเห็นได้ นอกจากนี้ ขอบฟ้าเหตุการณ์ยังกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับพื้นที่กาลอวกาศปกติ โดยไม่มีลักษณะเด่นอะไร
โดยวัตถุที่เป็นทรงกลมสมมาตรที่มีมวลเท่ากันแนวคิดที่มักจะกล่าวว่า
ที่จะให้ผู้ล่วงผ่านไปในหลุมดำกล่าวว่า
หลุมดำจะดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างลงไปนั้นผิดเพราะวัตถุ
เขาได้ข้ามขอบฟ้าเหตุการณ์นั้นไปแล้ว ขอบฟ้าเหตุการณ์ ไม่ได้เป็นพื้นที่ผิวที่เป็นของแข็งไม่ได้กีดขวาง
ยังคง สามารถโคจรไว้รอบๆหลุมดำได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
หรือทำให้สสารหรือรังสีที่เคลื่อนผ่านบริเวณนั้นช้าลงเลย
และไม่สนใจผลกระทบใดๆของสนามโน้มถ่วงภายนอกขอบฟ้าเหตุการณ์
ที่ทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานจากการโคจร
สนามโน้มถ่วงที่ถูกสร้างขึ้น
และเมื่อวัตถุ
เช่นเดียวกัน
อยู่ในสนามความโน้มถ่วง เวลาก็จะเริ่มเดินช้าลง เพราะเกิดจากการยืดของช่วงเวลาจากความโน้มถ่วงนั้นสัมพันธ์กับผู้สังเกตภายนอกขอบฟ้าเหตุการณ์ โดยผู้สังเกตภายในจะมองเห็นกระบวนการทางกายภาพ หรือภาพรวมไปถึงนาฬิกาที่เดินช้าลง แต่ผู้ที่อยู่ภายในขอบฟ้าเหตุการณ์จะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างของช่วงเวลาเลย แม้ว่าเวลาจะเข้าใกล้ค่าอนันต์ หรือก็คือเวลาใกล้จะหยุดเดินนั่นเอง จากมุมมองของผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ภายนอก วัตถุที่ตกลงไปนั้นจะเคลื่อนที่ช้าลงช้าลง และแม้ว่าจะเข้าใกล้แล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะยังไปไม่ถึงขอบฟ้าเหตุการณ์สักที เมื่อวัตถุผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ จากมุมมองของผู้ที่ตกลงไป จะไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นเป็นพิเศษที่บริเวณขอบฟ้าเหตุการณ์ แม้จะผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ไปแล้วก็ตาม ภายในขอบฟ้าเหตุการณ์ เมื่อวัตถุเคลื่อนที่เข้าใกล้ singularity มากๆ ด้วยแรงไทดัลที่มีค่าเป็นอนันต์ ก็จะทำให้ส่วนประกอบของทั้งหมดของสสารลึกลงระดับถึงอะตอม จะถูกฉีกออกจากกันก่อนที่จะถึง singularity โดยที่ไม่สามารถทราบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นภายใน singularity ได้ แต่เชื่อว่าจากทฤษฎีควอนตัมต้องการที่จะอธิบายเหตุการณ์บริเวณใกล้เคียง เมื่อวัตถุข้ามผ่านไปในขอบฟ้าเหตุการณ์ มันมักจะหายไปจากเอกภพ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ผ่านจุดนี้ไป จะไม่สามารถศึกษาตัวอย่างนี้ได้อีกต่อไป จากผู้สังเกตการภายนอกขอบฟ้าเหตุการณ์พบว่าก้อนหินที่ถูกโยนเข้าไปในหลุมดำ แม้ว่ามันจะผ่านไป1 ล้านปีแล้วก็ตาม ก้อนหินก็ยังไม่สามารถผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์เข้าไปได้ตามทฤษฎี หลุมดำมีคุณสมบัติทางกายภาพที่แยกออกจากกัน3ประการได้แก่ มวล ประจุไฟฟ้า และโมเมนตัมเชิงมุม หลุมดำ2หลุมใดๆ ที่มีคุณสมบัติทั้ง3เท่ากัน จะไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างกันได้เลย ซึ่งไม่เหมือนกับวัตถุทางดาราศาสตร์อื่นๆ เช่น ดาวฤกษ์ที่มีค่าคุณสมบัติมากมายจนไม่อาจนับได้ แสดงว่าในการยุบตัวของดาวฤกษ์จนกลายเป็นหลุมดำ นั่นมีข้อมูลของคุณสมบัติที่สูญหายไปเป็นจำนวนมหาศาล แต่จากการศึกษาทฤษฎีทางกายภาพ ข้อมูลของสสารก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งที่ไม่มีทางที่จะทำให้สูญหายไปได้ การที่ข้อมูลคุณสมบัติของสสารที่ตกเข้าไปภายในหลุมดำสูญหายไปเกือบหมด จึงเป็นเรื่องที่น่าพิศวงอย่างยิ่ง นักฟิสิกส์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า พาราด็อกซ์ข้อมูลของหลุมดำ สมมติฐานบางอย่างเกี่ยวกับธรรมชาติของเอกภพ และสสารที่อยู่ภายในเอกภพที่นำไปสู่บทสรุปที่ต่างออกไป เช่น ถ้าหากธรรมชาติยอมให้มีแม่เหล็กขั้วเดียว ซึ่งเป็นไปไม่ได้ในทางทฤษฎี แต่ก็ยังไม่เคยถูกสังเกตพบ ก็น่าจะเป็นไปได้ที่หลุมดำจะมีประจุแม่เหล็ก แต่ถ้าหากเอกภพมีมากกว่า 4 มิติ เหมือนที่กล่าวไว้ในทฤษฎีสตริง และมีโครงสร้างแบบทรงกลมแบบ Dimensional Anti-de Sitter Space ทฤษฎีนี้ก็จะผิดไปโดยสิ้นเชิง แต่อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีนี้ก็ยังคงใช้ในมิติของเราที่ปรากฏเป็น 4 มิติ ก็ต่อเมื่อเอกภพมีรูปร่างเกือบแบนเท่านั้น
ถ้าหากว่าเราตกเข้าไปในหลุมดำ จะพบกับชะตากรรมรูปแบบใดบ้าง ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในตอนที่ 2 จะขอเล่าย้อนแนวคิดในตอนที่ 1 สักเล็กน้อย โดยแนวคิดในตอนที่ 1 นั้น จะอิงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นบนโลก ตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าเราถูกดูดเข้าไปในโถชักโครก ซึ่งในความเป็นจริงมันก็เป็นไปได้ ถ้าหากว่าโถชักโครกนั้นทำมาจากไทเทเนียม บวกกับที่มันมีแรงดึงดูดมหาศาล เราก็จะสามารถผ่านเข้าไปในรูโถส้วมนั้นได้ แต่ปลายทางร่างกายของเราก็คงจะเละเป็นขี้ การที่เราตระหนักถึงความตายที่รออยู่ ก็เพราะว่ามันอยู่ในสเกลที่มันไม่เกินความเข้าใจของมนุษย์นั่นเอง แต่ถ้าหากเราปล่อยให้ความน่าอัศจรรย์ใจของหลุมดำนั้น มาทำให้เรานั้นมองข้ามกับความเป็นจริงที่ว่า เมื่อเราตกเข้าไปในหลุมดำ ปลายทางของเรานั้นไม่ใช่จักรวาลอื่น หากแต่เป็นยมโลกที่มียมบาลมารอรับดวงวิญญาณของเราอยู่ นั่นก็เพราะว่าร่างกายของเรานั้นถูกฉีกลึกจนถึงระดับอะตอม ไม่สิ อาจถึงแม้แต่อนุภาคก็ยังไม่เหลือ และในตอนที่ 2 ทางช่องก็จะกล่าวถึงในส่วนสมมติฐานของนักวิทยาศาสตร์ ที่ให้ความเห็นว่า ถ้าหากเราตกเข้าไปในหลุมดำแล้ว จะประสบกับชะตากรรมในรูปแบบใด เริ่มจากหลุมดำคือทางผ่านไปยังจักรวาลอื่น ถ้าเราลองเอาภาวะเอกฐาน หรือ Singularity ของหลุมดำมาต่อเข้ากับ Singularity ที่เกิดขึ้นในตอนที่เกิด Big Bang มันก็พอที่จะเชื่อมโยงกันได้ แต่ปัญหาก็คือทางผ่านไปยังอีกจักรวาล มันก็คือเราต้องผ่านเข้าไปใน Singularity ซึ่งมนุษย์เราแค่ปล่อยให้ลอยไว้เฉยๆ ท่ามกลางความว่างเปล่าของอวกาศ ไม่กี่นาทีก็สู่ขิตแล้ว และยิ่งไม่ต้องพูดถึงการถูกบีบอัดให้เล็กยิ่งกว่าอะตอม เราจะใช้วิทยาการใดเล่า เพื่อรักษาชีวิตให้อยู่ได้ในสภาวะที่สุดขั้วเช่นนี้ และจากนี้เรามาดูข้อมูลของภาวะเอกฐาน และองค์ประกอบของหลุมดำกัน ภาวะเอกฐาน ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ณ บริเวณใจกลางของหลุมดำทรงกลมนั้น จะมีภาวะเอกฐานหรือ singularity อยู่ ที่มีความหนาแน่นเป็นอนันต์ เป็นบริเวณที่ความหนาแน่นไม่สิ้นสุด ภาวะในหลุมดำที่ไม่มีการหมุนนั้น จะเป็นเพียงจุดจุดหนึ่ง หรืออาจกล่าวได้ว่ามันมีมิติ ความยาว ความกว้าง และลึกเป็นศูนย์ ส่วนภาวะของหลุมดำที่หมุนได้ จะให้นิยามที่ต่างออกไป ส่วนองค์ประกอบของหลุมดำหรือ black hole นั่นก็คือ เทหวัตถุที่อยู่ในเอกภพที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมาก และไม่มีอะไรที่จะสามารถหลุดจากบริเวณหลังขอบฟ้าเหตุการณ์ หรือ event horizon ได้ แม้แต่แสงที่มีความเร็วสูงสุดในจักรวาลเองก็ตาม ดังนั้นเราจึงไม่สามารถมองเห็นใจกลางของหลุมดำได้ หลุมดำจะมีพื้นที่หนึ่งที่เป็นขอบเขตของตัวเอง เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ หรือ event horizon ณ ตำแหน่งของรัศมีชวาร์ซชิลด์ ซึ่งถ้าหากวัตถุหลุดเข้าไปแล้ว มันจะต้องเร่งความเร็วให้มากกว่าความเร็วแสง จึงจะสามารถหลุดพ้นออกมาได้จากบริเวณขอบฟ้าเหตุการณ์ แต่ความเป็นไปได้นี้ถูกจำกัดโดยทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นั่นเอง จึงไม่มีสิ่งใดที่ทำเช่นนั้นได้ เมื่อดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่า 3 เท่าของดวงอาทิตย์ขึ้นไป เผาผลาญเชื้อเพลิงจนหมดลง จนไม่อาจที่จะสร้างปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันได้อีก และได้ถูกบีบอัดลงด้วยแรงโน้มถ่วงของตนเอง จนแกนกลางมีขนาดเล็กยิ่งกว่าอะตอม ซึ่งเรียกว่าภาวะเอกฐานที่อยู่ภายในวงกลมดำมืดของขอบฟ้าเหตุการณ์ นักดาราศาสตร์ให้นิยามสิ่งนี้ว่าหลุมดำ เราไม่อาจมองเห็นหลุมดำได้ด้วยกล้องโทรทรรศน์ใดๆ ที่มีอยู่ เนื่องจากหลุมดำมันไม่เปล่งแสงหรือรังสีใดๆ ออกมา แต่เราสามารถตรวจพบมันได้ด้วยกล้องโทรทรรศน์วิทยุ และคลื่นความโน้มถ่วงของหลุมดำ และในปัจจุบันนักดาราศาสตร์ได้ค้นพบหลุมดำในจักรวาลแล้วหลายแห่ง และหลุมดำเองก็แบ่งได้ออกเป็น 3 ประเภท คือ หลุมดำประเภทที่ 1 คือ หลุมดำมวลยวดยิ่ง หรือ Supermassive Black Hole เป็นหลุมดำที่สามารถพบได้ในใจกลางของแต่ละกาแล็กซี หลุมดำจำพวกนี้มีน้ำหนักมวลมหาศาล ซึ่งอาจมีน้ำหนักมวลมากเป็นหลายพันล้านเท่าของดวงอาทิตย์เรา และส่วนใหญ่มักจะพบหลุมดำมวลยิ่งยวดอยู่ในใจกลางของควอซาร์ หรือ Quasi-stellar Radio Source เควซาร์คือวัตถุที่มีมวลขนาดใหญ่ ที่มีลักษณะคล้ายกับดาวฤกษ์ คือมันมีแสงสว่างในตัวเอง แต่เควซาร์นั้นจะต่างจากดาวฤกษ์ตรงที่มีแสงส่องสว่างมากกว่าดาวฤกษ์ถึง 1,000 เท่า และนอกจากนี้เรายังไม่สามารถระบุตำแหน่งของมันในห้วงอวกาศได้อย่างชัดเจนและแน่นอน เควซาร์เองจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางที่ใหญ่โตมโหฬารใกล้เคียงกับระบบสุริยะของเรา หรืออาจจะใหญ่กว่าเป็นหลายร้อยล้านเท่า และมันหมุนด้วยความเร็วประมาณ 153,000 ไมล์ต่อวินาที เควซาร์นั้นมันอาจจะเป็นแกนของกาแล็กซีเกิดใหม่ที่กำลังอยู่ในระยะก่อตัว หรืออาจจะเป็นจุดศูนย์กลางของหลุมดำมวลยิ่งยวด supermassive blackhole ก็เป็นได้ ส่วนหลุมดำประเภทที่ 2 คือ หลุมดำมวลดวงดาว หรือ Stellar Black Hole ซึ่งเกิดจากดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่า 3 เท่าของดวงอาทิตย์เราขึ้นไป เมื่อหมดเชื้อเพลิงและสิ้นอายุขัย โดยปกติ ดาวฤกษ์จะอยู่ในสภาพที่มีสมดุลระหว่างสองแรง ที่มีอยู่ในตัวมันเองก็คือ 1. แรงผลักอันเกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่อยู่ในใจกลางของดาวฤกษ์ และ 2 คือแรงดึงดูดเข้าหาศูนย์กลาง อันเกิดจากขนาดของมวล หรือ gravitational pull เมื่อดาวฤกษ์ได้ทำการเผาผลาญเชื้อเพลิงไปจนหมด โดยการหลอมนิวเคลียสและอะตอมต่างๆ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ธาตุไฮโดรเจน ฮีเลียม ไปจนถึงอะตอมของธาตุเหล็ก ซึ่งการหลอมนิวเคลียสของอะตอมของธาตุเหล็กนั้น มันจะไม่ให้พลังงานที่เกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน มันจึงส่งผลให้พลังงานนิวเคลียร์ที่อยู่ภายในของมันหมดลง และแรงผลักออกก็ไม่สามารถที่จะต้านทานแรงดึงดูดเข้าสู่ศูนย์กลางได้อีกต่อไป มันก็จะยุบตัวลงด้วยแรงโน้มถ่วงมหาศาลของตัวมันเอง จนเกิดระเบิดเป็นซูเปอร์โนวา ซึ่งถ้าหากหลังจากการระเบิดนั้น ยังมีมวลหลงเหลืออยู่ที่ใจกลางของดาวฤกษ์มากกว่า 3 เท่าของดวงอาทิตย์ขึ้นไป มวลใจกลางดวงดาวนั้นจะยุบตัวต่อไปกลายเป็นหลุมดำ แต่ถ้าหากว่ามันมีมวลน้อยกว่า 3 เท่าของดวงอาทิตย์ มันก็จะวิวัฒนาการไปสู่ดาวนิวตรอน และหลุมดำประเภทที่ 3 คือ หลุมดำจิ๋ว หรือหลุมดำเชิงควอนตัม mini black hole ซึ่งเกิดขึ้นในยุคเริ่มแรกของเอกภพ ซึ่งหลุมดำพวกนี้มีขนาดเล็กเพียงอะตอมเท่านั้น เกิดขึ้นหลังจากบิ๊กแบงได้ไม่นาน หลุมดำชนิดนี้มีอายุสั้น และจะสลายตัวด้วยการระเบิดแล้วปลดปล่อยรังสีแกมมาออกมา ส่วนการจะตรวจหาหลุมดำนั้น แม้ว่ามันจะไม่สามารถมองเห็นภายในของหลุมดำได้ แต่ตัวหลุมดำเองก็จะแสดงการมีอยู่โดยส่งผลกระทบต่อวัตถุที่อยู่ในวงโคจรใกล้ๆ ภายนอกขอบฟ้าเหตุการณ์ เช่น หลุมดำอาจจะถูกสังเกตได้โดยการติดตามวงโคจรของดวงดาวที่โคจรรอบหลุมดำ หรืออาจสังเกตจากแก๊สหรือสสาร จากดาวข้างเคียงที่ถูกดึงดูดเข้าสู่หลุมดำ โดยสสารเหล่านี้จะม้วนตัวเข้าสู่ภายในจานพอกพูนมวล และมีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ อุณหภูมิของจานพอกพูนมวลรอบหลุมดำจะเพิ่มขึ้นสูงถึง 10 ล้านองศาเคลวิน และทำให้เปล่งรังสีพลังงานสูงในระดับรังสี X ออกมา จนสามารถตรวจจับได้จากกล้องโทรทรรศน์ที่โคจรอยู่รอบโลก จากการสำรวจนั้น ให้เหตุผลในทางวิทยาศาสตร์เห็นพ้องต้องกันว่าหลุมดำนั้นมีอยู่จริงในเอกภพ แนวคิดของวัตถุที่มีแรงดึงดูดมากพอที่จะบิดโค้งกาลอวกาศ จนแสงนั้นไม่สามารถเดินทางออกมาได้ ถูกนำเสนอโดยนักดาราศาสตร์สมัครเล่นชื่อ จอห์น มิเชล ในปี 1783 และต่อมาในปี 1795 นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศส ปีแอร์ ซิมง ลาปลัส ก็ได้ข้อสรุปเดียวกันตามความเข้าใจล่าสุด หลุมดำถูกอธิบายโดยทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ได้ทำนายว่าเมื่อมีมวลขนาดใหญ่มากในพื้นที่ขนาดเล็ก เส้นทางในพื้นที่ว่างนั้นก็จะถูกทำให้บิดโค้งไปจนถึงศูนย์กลางของปริมาตร เพื่อไม่ให้สสารหรือรังสีใดๆ สามารถหลุดออกมาจากตรงนั้นได้ ในขณะที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปได้อธิบายว่าหลุมดำเป็นพื้นที่ที่มีภาวะเอกฐานที่จุดศูนย์กลาง และมีขอบฟ้าเหตุการณ์เป็นบริเวณขอบเขต แต่คำอธิบายนี้เปลี่ยนไปเมื่อมีการค้นพบกลศาสตร์ควอนตัม การค้นคว้านี้ในหัวข้อนี้จะแสดงให้เห็นว่า นอกจากหลุมดำจะสามารถกักขังสสารไว้ภายในตลอดกาลแล้ว ก็ยังมีการค่อยๆ ปลดปล่อยพลังงานออกมาภายนอก เรียกว่ารังสีฮอว์คิง และอาจสูญเสียมวลจนหมดลงในที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันก็ยังไม่มีคำอธิบายใดเกี่ยวกับหลุมดำที่ถูกต้องที่สุด จนสามารถนำมาเป็นคำตอบของสมมติฐานได้ ถ้าหากว่าเราตกเข้าไปในหลุมดำแล้ว จะพบกับชะตากรรมในรูปแบบใดในตอนที่ 3 จะเป็นวิธีการหนีออกจากหลุมดำ ก็อย่างที่ทราบกันว่านักวิทยาศาสตร์ได้สมมติฐานว่าถ้าหากเราตกเข้าไปในหลุมดำแล้ว เราจะต้องเร่งความเร็วให้มากกว่าความเร็วแสงนั้น ซึ่งมันก็มีความเร็วอยู่ที่ 299,792 กิโลเมตรต่อวินาที เราจึงจะสามารถหลุดพ้นออกจากหลุมดำได้ แต่ความเห็นของทางช่องนั้น สงสัยว่าถ้าหากจะหนีออกจากหลุมดำนั้น ความเร็วนั้นไม่ใช่คำตอบ เพราะว่าทิศทางของกาลอวกาศหลังผ่านขอบเขตของ event horizon หรือขอบฟ้าเหตุการณ์ ถึงแม้ว่ายานอวกาศของเราจะสามารถเร่งความเร็วในระดับที่มากกว่าความเร็วแสงได้ แต่จุดหมายปลายทางก็จะยังเป็นก้นบึ้งของหลุมดำอยู่ดี ณ ใจกลางของหลุมดำ ณ ที่ซึ่งมวลของซิงคูลาริตี้ จุดเล็กๆของภาวะเอกฐานนั้นสถิตอยู่ แม้ว่าเราจะหันหน้ายานออกไปทางใดก็ตาม จะบนกลาง ล่าง ซ้ายขวา จะเดินหน้าหรือถอยหลัง ปลายทางนั้นมันก็จะยังเป็นก้นบึ้งของหลุมดำอยู่ดี นั่นก็เพราะว่ากาลอวกาศนั้นถูกบิดโค้งมากเสียจนม้วนเข้าหาแกนกลางของหลุมดำ นั่นจึงทำให้เส้นทางที่เราสามารถเคลื่อนที่นั้นเหลือแค่เพียงปลายทางเดียวคือใจกลางของหลุมดำ เป็นหลักการเดียวกันกับเลนส์ความโน้มถ่วง เมื่อแสงเดินทางผ่านจุดที่กาลอวกาศมีการบิดโค้งมาก เนื่องจากว่ามีมวลที่หนาแน่นของวัตถุอยู่ใกล้ๆจุดนั้น เช่นดวงอาทิตย์ของเรา เมื่อแสงเดินทางผ่าน เราจะเห็นว่าแสงนั้นเดินทางเป็นเส้นโค้งอ้อมผ่านดวงอาทิตย์ไป แต่ในความเป็นจริงแล้ว แสงไม่ได้เดินทางเป็นเส้นโค้งแต่อย่างใด เพราะพื้นที่กาลอวกาศต่างหากที่บิดโค้ง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อต่อให้เราสามารถเร่งความเร็วในระดับที่มากกว่าความเร็วแสงได้ แต่จุดหมายปลายทางมันก็ยังเป็นก้นบึ้งของหลุมดำอยู่ดี เว้นเสียแต่ว่ายานอวกาศของเรานั้นจะสามารถหายตัวจากจุด A ไปยังจุด B ได้ โดยไม่ต้องอาศัยระยะทาง ไม่สนหรืออยู่ภายใต้กฎใดๆของจักรวาลเลย และอีกอย่างก็คือ ยานอวกาศของเรานั้น จะต้องสามารถปกป้องลูกเรือจากสภาวะสุดขั้วที่อยู่ภายนอกยานได้ เช่น ถ้าหากยานของเราตอนนี้อยู่ณบริเวณใจกลางของโลกเรา สภาวะสุดขั้วที่อยู่ภายนอกตัวยาน ที่จะต้องป้องกันให้ได้ก็คือ อุณหภูมิที่ 6,200 องศาเซลเซียส ร้อนจัดขนาดหินยังหลอมละลาย และความดันที่บีบอัดตัวยานนั้นมหาศาลมาก แต่ว่าภายในหลุมดำนั้นเต็มไปด้วยความโน้มถ่วงมหาศาล แล้วเราจะออกแบบยานอวกาศในรูปแบบไหนดี เพราะว่าเทคโนโลยีของเราในตอนนี้ยังไม่สามารถลดทอนหรือปิดกั้นความโน้มถ่วงได้ เช่น กระปุกออมสินที่บ้าน แน่นอนว่าเหรียญข้างในนั้นมันก็จะต้องกองอยู่ก้นกระปุกเป็นธรรมดา เพราะวัสดุของกระปุกนั้นไม่สามารถปิดกั้นหรือลดทอนผลของความโน้มถ่วงได้ แม้ว่ากระป๋องจะทำมาจากวัสดุที่มาจากเหล็กก็ตาม ซึ่งต่างจากแสงไม่สามารถทะลุเข้าไปภายในกระปุกได้ หากมันทำมาจากวัสดุทึบแสง ดังนั้นแล้วในอนาคตข้างหน้า ตราบใดที่เรายังไม่สามารถควบคุมความโน้มถ่วงได้ เราก็จะไม่สามารถสร้างยานที่สามารถพาเราเข้าไปสำรวจภายในหลุมดำแล้วกลับออกมาอย่างปลอดภัยได้ แล้วทำไมเราต้องเข้าไปข้างในหลุมดำนั่นล่ะ ก็นั่นก็เพราะว่าหลุมดำนั้นกุมความลับหลายอย่างในจักรวาล และปิดบังเราด้วย event horizon หรือขอบฟ้าเหตุการณ์นั่นเอง ส่วนการให้นิยามของการตายเมื่อเราตกเข้าไปในหลุมดำนั้น จากสมมติฐานของนักวิทยาศาสตร์ ที่ให้ความเห็นว่ากลไกของเวลาบริเวณรอบๆหลุมดำนั้นจะเดินช้ากว่าบริเวณภายนอกที่ห่างพ้นออกมาจากอิทธิพลความโน้มถ่วงของหลุมดำ ยิ่งถ้าเราถูกดูดเข้าไปใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ หรือ event horizon วัตถุที่อยู่ภายในสนามความโน้มถ่วงก็จะมีเวลาที่ช้าลง ซึ่งเรียกว่าการยืดหดของช่วงเวลาที่เกิดจากความโน้มถ่วง สัมพันธ์กับผู้สังเกตการณ์ภายนอกสนามโน้มถ่วง โดยผู้สังเกตนั้นจะมองเห็นกระบวนการทางกายภาพ รวมไปถึงเวลาที่เดินช้าลงเช่นกัน และเมื่อเราถูกดูดจนผ่านเข้าไปจนพ้นขอบฟ้าเหตุการณ์นั้น เวลานั้นแทบจะหยุดเดิน แม้ว่าผู้สังเกตการณ์ภายนอกจะคิดว่าเรานั้นได้ตกเข้าไป และได้ตัดสินเราไปแล้วว่าเราตายไปแล้วจริงๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราก็แค่ติดอยู่บริเวณใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ หรือ event horizon เท่านั้นเอง ซึ่งอาจจะต้องรอเวลาอีกเป็นร้อยล้านปีกว่าที่เรานั้นจะตายอย่างแท้จริง ถ้าในมุมมองของเราในช่วงเวลาที่เรากำลังตกเข้าไปผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์นั้น ผู้สังเกตการณ์ภายนอกได้แก่ชราและตายไปแล้วในไม่กี่วินาทีที่ผ่านมา ดังนั้น ใครกันแน่ที่กำลังจะตาย ระหว่างเราผู้ที่กำลังตกเข้าไปภายในหลุมดำ หรือผู้ที่กำลังสังเกตการณ์ของเราอยู่ภายนอกกันแน่